สวัสดีครับ ผมแคน อติรุจนะครับ กับ เจ็ด บทบาทที่ต้องทำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักแสดง พิธีกร ดีเจฮะ อินฟลูเอนเซอร์ นักลงเสียงโฆษณาครับ แล้วก็งานหลักทุกวันนี้ก็คือการเป็นผู้ประกาศข่าวทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะฮะ แต่แน่นอนครับ เวลาทำงานเยอะแบบนี้เนี่ย เวลาในการดูแลตัวเองมันก็น้อยลงนะฮะ ร่างกายที่เคยฟิตเนี่ย and firm ตอนนี้ไม่ค่อย firm สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้อยากจะบอกว่าโชคดีมาก เพราะว่าผมเจอนี่ครับ นี่คือ WellSpa iO นะฮะ เป็น gadget สุดล้ำเครื่องแรกในวงการที่เขารวมเรื่องของสุขภาพ แล้วก็รูปร่างไว้ในเครื่องเดียวกันครับ จะบอกว่าเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Adaptive Microcurrent นะครับ มันจะมีเป็นกระแสอ่อนๆที่จะปรับความเข้มตามผิวของแต่ละคนได้แบบ Real Time แล้วก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกับเครื่องมือการแพทย์นะฮะ เวลาใช้ก็จะใช้คู่กับทั้งเจลนะฮะ หรือว่าจะเป็นเซรั่มก็ได้เหมือนกัน ช่วยฟื้นฟูร่างกาย สาม ด้านครับ ก็คือกระตุ้น กระชับ และก็ปรับสมดุล พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวทำให้ดูครับ โอเค วันนี้โหมดแรกก็คือการกระตุ้นระบบไหลเวียนภายในนะครับ วิธีทำง่ายมาก ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเราจะใช้คู่กับนี่เลยครับ เป็น ageLOC Body Activating Gel นะครับ วิธีทำเริ่มต้นด้วยการลงเจลไปก่อนฮะ หลังจากนั้นเกลี่ยเจลก่อนครับ ยังไม่ต้องเปิดเครื่องนะฮะ เสร็จปุ๊บ วิธีเปิดเครื่องอันนี้เลยฮะ โหมดในการกระตุ้นแค่ลงไปอย่างนี้แล้วก็ลากเข้าสู่หัวใจนะครับนะฮะ เราก็ทำไปแบบนี้ให้ทั่วแขนนะครับ ห้า นาที ซึ่งไม่ต้องกลัวว่าจะคำนวณไม่ได้เพราะว่าเขามีจุดๆบอกอยู่แล้ว รู้สึกสบายครับ แล้วก็ไม่รู้สึก burn ผิวเลย นี่ฮะ ซึ่งตอนนี้พอครบ ห้า นาทีแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปทำอีกแขนหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันเลย ซึ่งพอครบแล้วเนี่ย เจลตรงนี้ไม่ต้องล้างออกนะครับ เราก็สามารถทาไปเลยฮะ เหมือนกับเป็นครีมบำรุงได้เลย หอมด้วยประเด็นชอบ อันนี้คือโหมดแรกก็คือการกระตุ้นครับ คราวนี้มาถึงโหมดที่สองครับ ก็คือการกระชับสัดส่วน อันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจสาวๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้ดู firm ขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะใครที่กังวลเรื่องเซลลูไลท์เนี่ย โดยที่เดี๋ยวเราจะวัดเลยฮะว่ารอบแขนตอนนี้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ สามสิบ พอดีอะฮะ อันนี้รอบแขนหรืออายุ ซึ่งในโหมดกระชับนี้ครับ เราจะใช้คู่กับ ageLOC Body Serum นะครับ ซึ่งมีส่วนผสมนะฮะของธรรมชาติทางพฤกษศาสตร์ แล้วก็ผสมกับ เอ ไอ Peptide Oligopeptide ธรรมชาติ ทาเซรั่มครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเปิดเครื่องนี่ฮะ แล้วก็ลากลงมา เสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยๆหมุนออกไปอะไรฮะ วิธีการวนออกคือวนเหมือนเป็นก้นหอยอะครับ เนี่ยฮะ ทำแบบนี้รอบแขนครับ เพลินๆนะไปเรื่อยๆ อ่า หมดเวลา เรามาทดสอบกันดูหน่อยฮะ
ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ๊ะอะไรนะเออยี่สิบแปดจุดหนึ่ง
จริงเหรอ ลดไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ทดสอบแบบ real time เลยนะ แบบตรงนี้เลย นับเวลา ห้า นาทีเป๊ะๆนะฮะ เพราะฉะนั้นมัน firm ขึ้นจริงๆครับ วัดให้ดูแล้ว และนี่คือโหมดที่สองของเราก็คือการกระชับที่เห็นผลชัดเจนจริงๆฮะมาถึงโหมดที่สามครับก็คือการปรับสมดุลนะครับอันนี้เข้าใจง่ายๆเหมือนเวลาเรายืดกล้ามเนื้อหรือคลายกล้ามเนื้อซึ่งในโหมดนี้ครับเราจะใช้คู่กับ ageLOC Body Activating Gel นะครับโดยเราจะทำกับบริเวณน่องของเราเนี่ยนะฮะเริ่มกันเลยครับ ซึ่งวิธีการทำในโหมดนี้นะครับ เราจะ ค่อยๆหมุนครับขึ้นมา นี่ฮะ ค่อยๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่ต้องรีบครับไปเรื่อยๆ แล้วพอถึงสุดปุ๊บก็เริ่มใหม่ครับ นี่ โดย WellSpa iO เนี่ยก็จะจัดการในการปรับสมดุลนะครับเนี่ยไปงี้เรื่อยๆครับ อยากจะบอกว่าเวลาที่ก่อนออกกำลังกายหรือว่าหลังออกกำลังกายเนี่ยสามารถทำได้หรือบางทีเราเดินมาทั้งวันครับแล้วกลับมาถึงห้องเนี่ยก่อนจะนอนหรือว่าก่อนอาบน้ำก็สามารถทำได้ตื่นมาอีกวันหนึ่งจะได้สบายนะครับจริงสะดวกมากนะสามารถทำเองได้ง่ายมากๆแต่มันจะดีกว่านี้สะดวกกว่านี้สบายกว่านี้ถ้าเกิดมีคนอื่นทำให้นะครับ เพลง TikTok ต้องขึ้นแล้วนะ จนมาเห็นกับตาจนใจมาเจ็บอะไรเงี้ย อ่ะโอเคครับทีมงานเรียบร้อยฮะขอกางเกงกับเสื้อหน่อยครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีฟังก์ชัน IoT ครับที่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Nu Skin VERA ที่ช่วยยกระดับการใช้งาน ต้องบอกว่า WellSpa iO ครับเป็นแกดเจิตที่ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพแล้วก็รูปร่างมากๆนะครับมันเหมือนเราสามารถพกสปาติดตัวไปได้ทุกที่ฮะแอบบอกเลยว่าแคนเนี่ยใช้ทุกวันครับเห็นผลจริงๆร่างกายรู้สึกดีขึ้นรูปร่างกระชับขึ้นที่สำคัญคือผ่อนคลายสุดๆครับขอแนะนำเลยครับว่าคุ้มมากๆ กระตุ้นกระชับปรับสมดุล WellSpa iO อีกระดับของสปาในมือคุณ